ไปดูดวงใต้ต้นมะขามแน่นอนอย่างนี้นะคุณจะสำเร็จไหมแน่นอนใบแรกคือความสับสนเลยเอาจริงเหรอวะกูเอาจริงเหรอวะ15คนตีกันเถียงกันถูกไหมฮะผมก็จะมองว่าตั้งแต่ไพ่แรกเลยอ่ะไพ่แม่โพสพคืออะไรเด่นครับ ร้านอาหารใช่ไหมพอคำถามที่บอกว่าเกี่ยวกับร้านเสื้อร้านเสื้อผ้ากับร้านอาหารอะไรดีครับร้านอาหารผมแนะนำให้คุณลองทำร้านอาหารไปก่อนนะตุลามาละแต่ไม่มั่นใจ แต่ถ้าเดือนที่สวยคือเดือนไหน เดือนไหนที่จะได้จริงๆอ่ะ พฤษภา ถ้าเป็นผมทายผมก็จะบอกเลยว่าคุณมีโอกาสสอบติดได้เดือนตุลาและเดือนพฤษภา
สวัสดีค่ะ แม็กเก้ก้องปริศสุกิตราภิรมย์นะคะ หรือว่าใครๆก็เรียกกันว่า หมอเก้จ๊ะเอ๋ดวงค่ะ ปกตินะคะ ตอนนี้แม็กเก้นะคะ ประกอบอาชีพเป็น ศิลปินนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วแม็กเก้เนี่ยเริ่มจากการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำสมาธินะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอกับท่านเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ที่เชียงใหม่ค่ะ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยทักมาว่าให้มาเรียนวิชาดูดวงไว้ สักวันเองจะได้ช่วยคนแค่นั้นเลยค่ะ ก็เลยเริ่มจากการมาเรียนเพราะว่าเป็นคำแนะนำคำบอกของครูบาอาจารย์แค่นั้นเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็กังวลอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะใหม่แล้วเราก็ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คอร์สเนี่ยแค่ 2 วัน แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากๆนะคะ พอมาเรียนจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์พรหมญาณเอง แล้วก็พี่ๆน้องๆ ชาวพรหมญาณก็คือได้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้แม็กเก้แบบเต็ม max เลย ฉะนั้นแล้วแม็กเก้เลยมองว่า2วันที่แม็กเก้ได้มาเข้าคอร์สเนี่ยแม็กเก้ได้รับความรู้เต็มๆ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือมันไม่ได้จบแค่ 2 วันนั้น หลังจากนั้นเรามีการได้ร่ำเรียนติวไพ่สั่งเสริมประสบการณ์จากพี่ๆทีมงาน อาจารย์พรหมญาณแล้วก็พี่ปูคนสวยนะคะ ก็คือดูแลแม็กเก้มาได้ดีตลอดแล้วทำให้แม็กเก้มั่นใจ แต่ว่าที่สำคัญมากไปกว่านั้น นอกจากการที่แม็กเก้มั่นใจในตัวเองก็คือแม็กเก้มั่นใจในครูบาอาจารย์ในไพ่พรหมญาณมากๆเลยค่ะ ตอนแรกเลยแม็กเก้เริ่มดูคนใกล้ตัวก่อนค่ะ ที่พอคนใกล้ตัวปุ๊บก็เลยเป็นปากต่อปาก แล้วที่พอเรามั่นใจขึ้นแม็กเก้เริ่มโพสต์จากโซเชียลมีเดียของตัวเองก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม็กเก้ก็เลยแบบมั่นใจมากขึ้นพอมั่นใจมากขึ้นแม็กเก้ก็เลยอยากจะเปิดเพจค่ะ ซึ่ง 2 กันยายนนี้จะได้เจอกันแน่นอนกับเพจหมอเก้จะเอกดวง จริงๆแม็กเก้ไม่อยากจะมองไปถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่ากุศโลบายแม็กเก้ในการดูดวงก็คือการที่ได้ช่วยเหลือผู้คนแต่ว่าพอได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆแม็กเก้บอกเลยว่า ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะถ้าใครที่มองเห็นว่าเราจะสร้างอาชีพจากอาชีพที่ทรงเกียรติแล้วก็สุจริตแบบนี้แม็กเก้แนะนำเลยนะคะถ้าใครรู้สึกว่าอาชีพการเป็นนักพยากรณ์การเป็นหมอดูไพ่โดยเฉพาะไพ่พรหมญาณพยากรณ์เนี่ยนะคะแม็กเก้บอกเลยว่าเป็นประโยชน์แก่ชีวิตคนอื่นและที่สำคัญแม็กเก้ว่าครูบาอาจารย์ท่านจะน้อมนำสิ่งดีๆให้กับชีวิตเราได้ ประสบความสำเร็จดียิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยค่ะต้องมั่นใจค่ะมั่นใจจากไหนมั่นใจในตัวเองค่ะแล้วก็อย่าไปกลัวค่ะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมในเรื่องของประสบการณ์ในการดูประสบการณ์ในการอ่านไพ่ประสบการณ์ในการศึกษาตำราแล้วก็แค่อุดรอยรั่วในสิ่งที่เราอ่อนค่ะเพราะว่าอย่างที่แม็กเก้ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเรามีพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรเยอะแยะมากมายในครอบครัวพรหมญาณที่ให้คำปรึกษาให้ความรู้เราฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะถึงได้หล่อหลอมให้กับแม็กเก้ได้แข็งแรงแล้วก็มั่นใจ ในตัวเองเพื่อที่จะได้เป็นนักพยากรณ์ที่ดีต่อไปค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่ยังเรียนไพ่พรหมญาณนะครับและยังอยากจะเป็นอาชีพนะครับหนึ่งกระบอกเสียงให้ดีที่สุดคือคนที่ผ่านการอบรมไพ่พรหมญาณอยากจะรู้ว่าเขาเรียนแล้วประสบความสำเร็จอย่างไรมีความมั่นใจในการอ่านไพ่ดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณแค่ไหนนะครับไปฟังจากเขาดีกว่าครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อหวานค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณหวานนะเรียนรุ่น
ค่ะ 71ค่ะ
71ก็เพิ่ง2 เดือน
ค่ะ ค่ะ
จากเรียน2วันผ่านไป2เดือนชีวิตในการเป็นหมอดูเริ่มเป็นหมอดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกเริ่มจากเพื่อนๆก่อนนะคะแบบพอเราโพสต์ Facebook ไปเฮ้ยดูดวงให้หน่อยดิดูดวงให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูดวงไปเขาก็เริ่มบอกเฮ้ยแม่นนะเริ่ม feedback มาแม่นนะแม่นนะเฮ้ยที่ทักไปเมื่อวานเนี้ยเฮ้ยวันนี้งานเข้าเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เลยแบบเริ่มมีการบอกต่อกันว่า
อืม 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 อืมอืม <laughs>
ถ้าอยากดูดวงมาดูคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่า
เริ่มเปิดเพจตอนแรกไม่มีเพจก็เริ่มเปิดเพจแล้วก็เริ่มแบบมี
อ่า อ่า
LINE แอดค่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันมีช่องทางในการที่เขา
อ่าอ่า ครับ
ติดต่อง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะมีลูกค้าที่แบบ
ครับ
ไม่ใช่เพื่อนเราละเราก็เลยต้องแบบทำอะไรให้มันเป็นระบบขึ้นค่ะ
อืมคนนอก อืม ภายใน2 เดือนเนี่ยลูกค้าตอนนี้ดูไปกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้เหรอคะน่าจะมีไม่ต่ำกว่า40อะค่ะ
40 คน40 คนผลตอบรับคือเขาแม่นมาดูซ้ำมีบ้างไหมฮะ
ก็จะมีแบบ
หรือบอกต่อ
มีแม่นจะให้ feedback เรื่องความแม่นอะไรเงี้ยส่วนเรื่องดูซ้ำเนี่ยก็จะมีบางคนตอนนี้ที่จะมีมาแบบเริ่มมีการดูซ้ำ
อ่า ครับ บอกต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราอยู่ดีๆตอนแรกมาถึงมาเรียนไพ่พรหมญาณเพราะอะไรครับ
เคยเห็นอาจารย์นานแล้ว
ครับ
เคยสนใจในศาสตร์นี้นานแล้ว แล้วเราก็ลืมไปเลยจนกระทั่งมาดูคลิปของอาจารย์นะคะแล้วเราก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยใช่สิ่งนี้ฉันยังไม่ได้เรียนนี่ฉันอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม ครับ อืมอืม
แล้วพอมาเรียนแล้วก็เรารู้สึกว่าเราถูกจริตกับไพ่พรหมญาณพอเรามาเรียนในศาสตร์ของไพ่พรหมญาณนะคะเรารู้สึกว่ามันเหมือนคนที่รู้ใจกันนะคะ
อืม อืม ครับ
เราก็เลยมั่นใจกับศาสตร์ของไพ่พรหมญาณ
พูดง่ายๆมันเป็นทางของเราเราทำแล้วมีความสุขที่จะทำอาชีพนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดิมเคยคิดไหมว่าพอเรียนไพ่แล้วจะเป็นอาชีพ
ไม่เคยคิดค่ะเพราะว่าคือเอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาชีพ
<laughs> อาเข้าใจแต่มันมีแนวโน้มว่าจะเป็นอาชีพ <laughs>
เพราะว่า มันมีแนวโน้มค่ะอาจารย์มีแนวโน้มเลยคือตอนแรกก็แบบแค่เล่นๆพอเล่นๆมันก็เหมือนแบบเราต้องค่อยๆก้าวเข้ามาในอาชีพนี้แบบอย่างจริงจังเต็มตัวมีเหตุให้เราจะต้องเข้า
เออ เออ เพราะว่าคุณหวานเองก็มีอาชีพอยู่แล้วใช่ไหมมั่นคงอยู่แล้วอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆผมเชื่อว่าคนที่มีอาชีพอยู่แล้วเนี่ยพอมาทำอาชีพหมอดูเนี่ยอาจจะแรกอาจจะดูเป็นเล่นๆเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่วันหนึ่งเสน่ห์ของมันเนาะคุณหวานรู้สึกยังไงฮะชอบไหมฮะการที่เราได้ดูดวงคน
คือเรารู้สึกว่าเรา happy กับการที่
อืมอืม
เวลาที่บางทีเขาทุกข์มาค่ะแล้วเราให้คำปรึกษาเขาไปแล้วเขากลับไปด้วยรอยยิ้ม
อืม อืม อืม
เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราคลายความทุกข์ได้แล้วเคยมีเพื่อนที่เป็นจิตแพทย์ก็บอกว่า
ครับ อืม
เฮ้ยดีแล้วเพราะว่าเหมือนแบบได้ช่วยให้เขาคลายจากความทุกข์งานของหมอก็จะได้เบาลงด้วย
อืม อืมอืม
ค่ะ
คนรอบข้างใกล้ตัวงงไหมฮะอยู่ดีๆเป็นนักธุรกิจอยู่ดีมาดูดวงได้เพื่อนฝูงว่ายังไงบ้าง
ก็เพื่อนก็งงๆค่ะว่าแบบเอ้ยทำไมถึงมาดูดวงอะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> ทำไมถึงดูได้
ใช่ทำไมถึงดูได้ทำไมถึงได้แบบคิดจะจริงจังก็บอก
เออ เออ
ก็เรารู้สึกว่าเราชอบในศาสตร์
เพื่อนเขาไม่งงเหรอว่าทำไมเรียนแค่2 วันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนก็งงค่ะบอกเฮ้ยดูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็งงเหมือนกันค่ะ
มีอะไรจะแนะนำให้คนที่สนใจเรื่องไพ่พรหมญาณหรืออยากจะประกอบอาชีพนี้แนะนำเขาเบื้องต้นยังไงดีครับ
ค่ะก็ถ้าใครที่สนใจนะคะจะเรียนในศาสตร์ของไพ่พรหมญาณเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีเวลาหรือว่ามีความตั้งใจขอให้ลองมาเรียนเถอะค่ะเพราะว่ายังไงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองคุณจะได้แบบดูดวงคุณเองได้อย่างน้อยๆเลยนะคะแล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณก็จะได้กัลยาณมิตรด้วยเพราะว่าจากที่ดูดวงมาเนี่ย
อืมใช่
เราก็ได้กัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันแล้วก็
ลูกดวง
เราได้ลูกดวงด้วยเป็นเพื่อนกันเป็น
อืม อืม
กัลยาณมิตรกันนะคะแล้วคุณก็จะมีความสุข
เห็นมีเห็นมีเคสนึงประทับใจที่จะเล่าให้ผมฟังคือเคสอะไรฮะ
อ๋อค่ะพอดีเมื่อเร็วๆนี้นะคะมีเคสหนึ่ง
อืม
เป็นลูกค้าซึ่งตอนแรกเราไม่ทราบว่าเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเคยดูกับอาจารย์พรหมญาณมาแล้ว
ครับ
แล้วเคยดูกับรุ่นพี่คนอื่นๆมาแล้วเหมือนกัน
ครับ
2-3 คน
อืม
แล้วเขาบอกว่าทุกคนอ่านไพ่เหมือนกันหมดเลยว่า
อืม
เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
ทำไมทุกคนอ่านเหมือนกันหมดบอก
<laughs> คำตอบที่คุณหวานตอบเขา
หวานก็บอกว่าก็เรียนมาจากอาจารย์เรียนมาจากอาจารย์แล้วก็มาตรฐานเดียวกันฉะนั้นมันก็จะมีการอ่านไพ่จาก
มาตรฐานเดียวกัน
หัวใจของไพ่
หัวใจของไพ่
ฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรที่มันแตกต่างไปจากนี้ค่ะ
แตกต่างกันอันนี้เป็น case study ที่ดีมากนะครับเพราะหลายคนจะคิดว่าโอ้ยคนที่อ่านไพ่เก่งต้องเป็นอาจารย์คนเดียวเท่านั้นแหละคนลูกศิษย์ทำไม่ได้หรอกต้องมี
ค่ะ ค่ะ
sixth sense มีองค์มีนู่นนี่นั่นต้องอาศัยการฝึกฝนประสบการณ์ความสามารถพิเศษไม่ใช่เลยนะครับถ้าคุณเรียน2วันแล้วตั้งใจเรียนคุณก็จะทำได้อย่างคุณหวานเช่นเดียวกัน
ค่ะ
หวังว่านะครับคงมีนักพยากรณ์หน้าใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการอีกคนนึงครับใครสนใจที่จะดูดวงกับคุณหวานต้องติดต่อที่ไหนครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่
เพจ
เพจ Facebook นะคะหวานแล้วก็เว้นวรรคพรหมญาณนะคะ
ครับ
แล้วก็ LINE แอดค่ะ หวาน _ พรหมญาณค่ะค่ะ
ใครสนใจอยากจะดูดวงก็พิสูจน์ความแม่นยำของไพ่พรหมญาณได้จากคุณหวานพรหมญาณครับขอบคุณนะคะหวาน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับสวัสดีครับสัมภาษณ์ลูกศิษย์นะครับที่ผ่านการอบรมมานะครับและลองดูนะว่าความเจริญก้าวหน้าของเขาเนี่ยหลังจากเรียนไปแล้วนะน่าภูมิใจมากครับสามารถหาเงินได้ครบจำนวน 20,000 บาทและเชื่อว่าตอนนี้เขาทะลุหลายหมื่นแล้วนะครับเราไปทำความรู้จักว่าทำไมเขาถึงใช้ไพ่พรหมญาณและดูดวงประกอบอาชีพได้แบบนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
แนะนำตัวชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไข่นุ้ยนะคะ
ไข่นุ้ยตอนนี้ใช้ฉายาอะไรไหมฮะ
ชื่อตอนแรกอะค่ะหนูดูเป็นไพ่ ออราเคิลใช่ไหมคะก็จะเรียกว่าไข่นุ้ยคุยดวงค่ะอาจารย์
ไข่นุ้ยคุยดวง
แม่มนตั้งให้ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นไข่นุ้ยพรหมยานเต็มตัวแล้วค่ะ
<laughs> เต็มตัวแล้วแสดงว่าไข่นุ้ยสนใจเรื่องการดูดวงมาพอสมควรแล้วใช่ไหมกี่ปีแล้วครับ
ดูจริงจังประมาณปลายปี63ค่ะ
63แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงสนใจศาสตร์ไพ่พรหมญาณ
ใช่ คือครั้งแรกที่ไปดูเนี่ยไปดูกับอาจารย์แม่มนนะคะ
แม่มน
ค่ะก็มันไม่ใช่แค่ในอนาคตจะเกิดอะค่ะมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ อืม ใช่
แล้วก็เขาทักเรื่องอนาคตมันก็เกิดขึ้นอีกอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม ครับ
ศรัทธาในไพ่นี้มากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบหนูเป็นคนที่บูชาเกี่ยวกับเทพฮินดูอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม ครับ
ก็จะมีไพ่แม่ลักษมีหรือเทพต่างๆเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ชอบไพ่อะไรแบบนี้จังมันดูมีมันลึกลับมันไม่เหมือนไพ่อื่นๆในที่เราเห็นมาอย่างเงี้ยค่ะ
มีพลัง อืม ใช่ มันเป็นสิ่งที่เราเคารพบูชาอยู่แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกศรัทธาในไพ่ชุดนี้
อยากจะ ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหมอดูนะคะแค่ว่าชอบดูจังเลยก็ดูกับแม่มนมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมใช่
แล้วก็ผ่านไป ปีหนึ่งช่วงปลายปี
ครับ
63อะค่ะ
ครับ
ได้ไปดูกับอาจารย์ท่านอีกครั้งหนึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยหนูทำอาชีพนางโชว์นะคะเป็นนางโชว์ก็พอโควิดมาค่ะ
อืม ครับ อืม
ประเทศปิดก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมาก็รู้สึกว่า
ครับ ตกงาน
ตกงานเลยค่ะ
เออ
จากรายได้ที่เป็น
แต่ได้หลัก
รายได้หลักอาชีพเลยค่ะ
ครับ
ก็คือตอนนี้ศูนย์ไม่มีเลยตอนนั้นช่วงปลายปี 63เราก็เลยว่ากลับไปหาอาจารย์เขาอีกทีหนึ่งไปครั้งที่2เขาก็บอกว่าจริงๆเธอดูดวงได้นะหนูบอกหนูดูดวงอะไรอ่ะแม่หนูเป็นคนที่ดูมาตลอดไปคือเป็นคนไปดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อืม เข้าใจครับ อืมอืมอืม
เขาก็บอกว่าลองดูสิ
อืม
แล้วเขาก็มีให้เลือกว่าเชอบแบบไหนบอกว่า
อืม
ชอบไพ่สีดำๆค่ะก็คือไพ่พรหมยานตอนนั้นที่เราดูตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ อืมอืม
แต่เขาก็บอกว่าค่าเรียนมันค่อนข้างสูงนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็ค่อนข้างคิดค้นมาเกือบ10
ครับ
ปีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าให้ไปเรียนเป็น
อืมอืม
ตัวอื่นก่อนไปเก็บเงินก่อนแล้วก็ตั้งใจไปเรียน
อืม ครับ อืม
แล้วก็ตั้งแต่ปลายปี63ปันตุลาค่ะ
ครับ
ก็คือยึดอาชีพหมอดูเป็นหลักเลย
คือตอนนั้นก็คือเหมือนกับไปใช้ไพ่
เรา ใช้ไพ่อื่นเอาละไปใช้ไพ่อื่นเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพเลยค่ะอาจารย์
อออื่นในการดูดวงเพื่อหาเงิน <laughs> เลี้ยงชีพและเก็บเงินมาดูดวง
คือใช้คำว่า ใช่แล้วก็
มาเรียนดูดวง
เลี้ยงชีพแล้วก็เก็บเงินมาดูดวงแล้วก็เคยดูอาจารย์ไลฟ์จะติดตามใครไม่เชื่อกูเชื่อค่ะจะติดตามบ่อยมากแล้วที่เขาอาจารย์บอกว่าถ้าอยากเรียนนะให้ขอกับครูไพ่
ครับ ครับครับ อืม ผมอืม
หนูก็ขอทั้งหลวงพ่อบริสิงห์ดำพระพรหมพระเพชรเพกใช่ไหมคะแล้วก็ครูไพ่ว่าขอให้หนูได้มีเงินมาเรียน
ครับ อืมอืมอืม อืม
และอยู่ดีๆค่ะก็มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งก็คือพี่จิ๋วมาเรียนก่อนเป็นลูกสาวแม่มนเหมือนกันให้ไพ่หนูมา
ครับ อืมอืม อ่า อ่า
ช่วงประมาณต้นปี
ครับ
64แล้วหนูก็เอาไพ่นั้นนะคะศึกษาเองก่อนเหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่า
ครับ เราเริ่มดูดวง
ไปศึกษาก่อนไปอ่านหนังสือก่อนแต่ว่าอย่าไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรายังไม่ได้เก่งแตกฉาน
อืม ครับ อืมครับ
ก็ใช้ไพ่นั้นทำเงินมาตลอดจน มีเงินมาเรียนช่วงรุ่น 71
พูดง่ายๆคือใช้ไพ่พรหมญาณในการดูดวงแล้วเก็บเงินจนกระทั่งมาเรียนในรุ่นที่เท่าไหร่นะฮะ
71 ค่ะ
ใช้เวลานานไหมเก็บเงินมาเรียน
ไม่ถึงปีค่ะแต่ว่าตอนที่มันได้มามันได้แบบปาฏิหาริย์เลย
เข้าใจครับเพราะอธิษฐานไว้
อธิษฐานไว้ว่าขอให้หนูมีเงินมาเรียนแล้วก็ได้มาแบบปาฏิหาริย์จริงีๆ
ใครที่ม ความคิดแบบนี้นะฮะยังมีเรื่องการเงินไม่พร้อมนะฮะลองตั้งจิตอธิษฐานกับครูบาอาจารย์ในไพ่พรหมญาณคุณจะมีวาสนาต่อกัน ก็จะมีปาฏิหาริย์อย่างที่ นะครับไข่นุ้ยเจอแต่ที่สำคัญนะครับหลายคนจะเข้าใจผิดว่าโอ้ผมเนี่ยไม่ใช้ไพ่เลยไม่ใช่นะคุณซื้อหนังสือไปแล้วคุณดูดวงได้คุณเก็บเงินได้ดูดวงเป็นอาชีพได้เป็นเรื่องที่ดีครับคุณเก่งคุณสามารถเก็บเงินให้มาเรียนกับต้นฉบับอีกทีหนึ่งเพราะหลังจากเรียนไปแล้ว นุ้ยจะรู้สึกเลยไหมครับว่าแตกต่างกันกับการที่เราอ่านหนังสือเองแล้วดูดวงเองเก็บเงินทั่วไปทำอาชีพหมอดูแต่พอหลังมาเรียนแล้วความรู้สึกเปลี่ยนไหมครับว่ามันต่างกันแค่ไหน
ค่ะ เปลี่ยนค่ะคืออันนี้เรียนโดยตรงนะคะเพราะเหมือนอาจารย์พูดเลยค่ะว่าอาจารย์จะพูดในทุกไลฟ์ว่าสามารถเอาหนังสือเอาไพ่ผมไปทำงานไปทำมาหากินดูดวงได้นะแต่อย่าไปเผยแพร่อย่าไปต่างๆเพราะว่าคุณยังไม่ได้มีความรู้ที่แน่นหนามาก
ครับ ครับ
แล้วพอได้มาเรียนแล้วรู้สึกว่ามันลึกกว่านั้นมันมั่นใจที่จะกล้าทายแล้วก็เราแค่ทายในสิ่งที่อาจารย์สอนนะคะ
มันมั่นใจ
เหมือนตอน
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าแล้วก็บางทีเราจำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันมี3ใบเราอ่านได้แค่ใบเดียวเนี่ยก็คือจี้ใจลูกค้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็แบบอุ๊ยพี่รู้ได้ยังไง
<laughs> คือเวลาที่มาเรียนสิ่งที่จะบอกคือคุณจะได้หัวใจของไพ่เมื่อคุณออกไปทำมาหากินแล้วเนี่ยคุณจะมั่นใจและอ่านไพ่ได้ลึกและตรงประเด็น เหมือนกับคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วมาเรียนกับสถาบันที่ถูกต้องมันจะทำให้คุณประกอบอาชีพนี้ได้เร็วหลังจากเรียนไปสิ่งที่ผมเชื่ออย่างที่ไข่นุ้ยที่รุ่นพี่เคยเจอนะพอเรียนไปปุ๊บพอเราดูดวงแม่นมากขึ้นลูกค้ามากขึ้นใช่ไหม
ค่ะก็เรียนตามตรงก็คือตอนนี้คิวดูดวงอยู่ที่มกราปี66ค่ะ
<laughs> ไข่นุ้ยเป็นตัวอย่างของเด็กรุ่นใหม่นะครับใช้เวลาเรียน2วันถ้าพูดตรงๆนะถ้าภาษาธุรกิจก็เรียกว่ามีการลงทุนในการเรียน 20,000 บาทแต่เรียนรุ่นที่ 71 พฤษภามิถุนากรกฎา
เอ็ดค่ะพฤษภาคมที่ผ่านมา สิงหา
นี่สิงหานี่คือ4เดือนนะครับแน่นอน ต้นทุนไข่นุ้นหาได้ตั้งแต่เดือนแรกหรือเปล่า
หนูหาได้ตั้งแต่อาทิตย์แรก
อาทิตย์แรกเขาได้เงิน 20,000 แล้วนะ4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถามนุ้ยตรงๆนะว่าเคยได้รายได้สูงสุดเดือนนั้นอ่ะได้เท่าไหร่ เอาที่สูงสุดนะ ได้กี่หมื่น
เป็นแสน
เป็นแสนนะฮะ อันนี้จะเชื่อหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องให้คุณพิสูจน์นะฮะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้สมัยก่อนถ้าเกิดนุ้ยเคยตามเพจผมเนาะก็จะมีรุ่นพี่บอกว่าหนูได้เงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสน
ค่ะ หนูก็คิดว่ามันจริงหรอ
ตอนนั้นจริงเหรอ <laughs> ตอนนี้เชื่อหรือยังฮะ
ใช่ค่ะจริงหรอ กราบลงไปเลยค่ะ ก็คือตอนนี้เหมือนแม่มนเคยพูดว่าวันหนึ่งอ่ะเธอจะเชื่อในไพ่แล้วก็อาจารย์หนูพูดว่าวันหนึ่งเธอจะเชื่อในไพ่รักครูบาอาจารย์รักไพ่เพราะว่าไพ่เลี้ยงหนูจริงๆค่ะอันนี้ขอยืมคำพูดของแม่มนเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีกินมีใช้เพราะว่าครูบาอาจารย์ให้ไพ่ให้
อ่าอ่า ครับ อ่า อืม ก็ถือว่าเป็นทั้ง อ่าอ่า อ่า
คือเป็นอาชีพหลักไปเลยแล้วก็ครูบาอาจารย์เลี้ยงค่ะง่ายๆ
คุณจะดูความน่ารักของครอบครัวพรหมยานนะครับเพราะว่าแม่มนที่เขาพูดถึงเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์ผ่านรายการรวยด้วยไพ่พรหมยานก็คือเป็นมนเนี่ยเป็นคนที่ดูดวงมาหลายสิบปีแล้วล่ะ วันหนึ่งพอดูดวงให้กับลูกค้าคือไข่นุ้ยแม่มนก็ไม่เคยห่วงวิชานะพยายามสนับสนุนว่านุ้ยดวงนุ้ยดูดวงได้นะถ้าไม่มีงานทำไปดูดวงไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอ สนับสนุนเคี่ยวเข็นให้มาเรียนพอนุ้ยเดินตามก็ยังดูแลคอยเป็นที่ปรึกษา
เป็นเหมือนแม่ที่คลอดมาเลยเป็นทั้งแม่เป็นทั้ง
เป็นครูบาอาจารย์ด้วยใช่ไหมเวลาอ่านไพ่ไม่ได้ก็คุยกับพี่มนได้อาจารย์มนได้เห็นไหมฮะ
คุยกับแม่มนทุกเรื่องค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คุยแค่เป็นครูบาอาจารย์เป็นเหมือนคนในครอบครัวไปเลยค่ะ
มัน นี่คือความน่ารักของครอบครัวพรหมยานครับนุ้ยไข่นุ้ยลองบอกเพื่อนๆสิครับใครที่สนใจอยากจะเรียนไพ่พรหมญาณและอยากประกอบอาชีพแบบนี้ ให้ความมั่นใจเขาหน่อยว่ามันทำได้จริง
ค่ะสำหรับตัวไข่นุ้ยเองนะคะจากที่ก่อนหน้านี้คือเราใช้ไพ่ เองอ่านหนังสือเองถามว่ามันแม่นยำไหมแม่นยำนะคะแต่ความแม่นยำมันแค่ 60% ถึง 70% ถ้าคุณอยากจะทายให้ลูกค้าอย่างถูกต้องแล้วก็กินใจลูกค้าแล้วก็ มันเป็นการไม่ผิดเพี้ยนจากสิ่งที่มันเป็นเนื้อหาแท้มาตรฐานของอาจารย์ที่ตั้งไว้อะค่ะอยากให้มาเรียนโดยตรงเพราะว่าเงิน
เป็นมาตรฐาน
20,000 บาทมันคือการลงทุนแล้วก็ทั้งชีวิตของคุณนะคะแล้วคุณ
คุ้มไหมฮะตอนนี้
คุ้มมากค่ะแล้วก็มันไม่ใช่แค่ได้เงินแต่ว่าเราได้มิตรภาพเหมือนอาจารย์บอกว่าได้ครอบครัวใช่ค่ะ
กัลยาณมิตรใช่อยากพิสูจน์ความแม่นยำของอาจารย์ไข่นุ้ยพรหมยานติดต่อที่ไหนครับ
เบอร์โทรนะคะก็ 0801954542 ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเพจ Facebook นะคะชื่อว่าไข่นุ้ยคุยดวงค่ะ
ไข่นุ้ยคุยดวงนะครับขอบคุณนุ้ยมากนะขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปครับสวัสดีครับ
ภาษาไทย ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ